สำนักงานจัดการทรัพย์สินของจุฬานำพื้นที่มาพัฒนาเนี่ยออกมาประมูล
ค่ะ
นะครับให้เป็น Wellness Healthy Complex
ค่ะ
ศูนย์การแพทย์ครบวงจร เป็น Excellence Center ในเรื่องของด้านการแพทย์
แล้วก็เป็น Medical Tourism Wellness Health Complex
นี่คือ กำหนดเป้าหมาย
ค่ะ
พอเรารู้พื้นที่เป็นแบบนี้แล้วตอนนี้ใครสนใจ เขาแข่งกันที่เนี่ย4 คนเนี่ย
คุณผู้ชมคะฐานเศรษฐกิจเราเกาะติดในเรื่องของการพัฒนาที่ดินโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเราได้นำเสนอมาโดยตลอดนะคะแล้ววันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ดินอีกหนึ่งส่วนค่ะที่จะมีการประมูลกันในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แน่นอนว่าหลายๆคนที่มองไว้ว่าจะทำธุรกิจหรือว่าเอาพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยไปพัฒนาเขาจะเอาไปทำอะไรและตอนนี้ใครที่สนใจบ้างค่ะ
ในขณะที่ผู้คนกำลังสนใจว่าด้วยเรื่องของความปลอดภัยในชีวิต
ค่ะ
และการทำธุรกิจ แต่บรรดามหาเศรษฐีเขากำลังมองอยู่เรื่องหนึ่งนั่นคือ โอกาสครับ และพื้นที่ที่เป็นโอกาสในขณะนี้ที่เป็นโฟกัส ที่ทุกคนมองไปที่เดียวกัน นั่นคือที่ดินของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีแผนยกระดับและพัฒนาพื้นที่ ที่ได้รับพระราชทานมาส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่การศึกษา
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่เพื่อการพาณิชย์
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่ที่ เปิดให้มีการยกระดับเป็นพื้นที่สีเขียว
ค่ะ
และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไม่มีทุนทรัพย์ในการเข้าไปพัฒนาด้วยตัวเอง ต้องเปิดให้เอกชนเข้ามาเสนอโครงการเพื่อพัฒนาในรูปแบบ PPP เหมือนกับภาครัฐเพี้ยเลย
ร่วมลงทุน
ร่วมลงทุนเสนอเงื่อนไขเข้ามา
ค่ะ
และตอนนี้พื้นที่หนึ่งที่เป็นทำเลทองฝังเพชร ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กำลังยกระดับขึ้นมาเป็นพื้นที่พาณิชย์และมิกยูสนั่นคือย่านถนนปทุมวันตัดกับบรรทัดทอง พื้นที่ตรงนี้ขณะนี้ บรรดามหาเศรษฐีของเมืองไทยพุ่งตรงไปที่เดียวกัน
ใครบ้างเนี่ยพี่โอดูแล้ว
คุณหมอบุญวนาสินจาก
THG
THG Group
ธนบุรีค่ะ
เจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดี TCC
ค่ะ
Group นี่ MQDC ทายาทของ CP
ค่ะ
คุณหมอจะเรียงจากบางประกอบ หรือว่าเมดพาร์ค
เมดพาร์ค ค่ะ
กลุ่มนี้ให้ความสนใจในที่ที่เดียวกัน นั่นคือพื้นที่บริเวณ หมอน34หรือแปลง34ก่อนเราไปตรงนั้นเรามาดูจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นสถานศึกษาตั้งอยู่ใจกลางเมืองมีอาณาเขตกว้างขึ้นผมเข้าใจตัวเลขนี้ผิด น่าจะเป็น 1,170 กว่าไร่
โอ้มากกว่านี้อีกหน่อยนึง
ใช่แบ่งเป็นสถานศึกษา
595ไร่
พื้นที่ปล่อยให้เช่าและสถานที่ราชการ
184ไร่ค่ะ
พื้นที่เชิงพาณิชย์
374ไร่
พื้นที่ตรงนี้แหละครับที่เป็นทำเลทองฝังเพชรที่เอกชนสนใจรวมถึงพื้นที่
ปล่อยเช่า
ราชการที่ปัจจุบันกำลังขับเคลื่อนดึงมาเป็น ทรัพย์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและแลกให้หน่วยงานนั้นออกไป
ค่ะ
จากพื้นที่บริเวณหนึ่งที่แปลงเนี่ย34เนี่ย เขตพาณิชย์สวนหลวงสามย่านเนี่ย
ค่ะ
คือเป้าหมายที่จะพัฒนาเป็นศูนย์การแพทย์ พื้นที่เชิงพาณิชย์ และ Wellness Complex ที่คุณวิลาสินีบอกว่าคนแก่มากขึ้น
ก็เลยจะไปทางนี้มากขึ้น
ถูกจะรักษาผู้ป่วยในระดับตติยภูมิที่มีการใช้นวัตกรรมมีความเป็นเลิศทางด้านการแพทย์และศูนย์การดูแลสุขภาพ
Smart Hospital
เป็น smart
Hospital
hospital ทั้งหมดตั้งเป้าไว้ประมาณ 4,000 ล้าน
ค่ะ
พื้นที่แปลงนี้ อยู่ตรงนั้นแหละครับติดกับสวนสาธารณะจุฬา100 ปีไง สำนักงานจัดการทรัพย์สินของจุฬานำพื้นที่มาพัฒนาเนี่ยออกมาประมูล
ค่ะ
นะครับให้เป็น Wellness Healthy Complex
ค่ะ
ศูนย์การแพทย์ครบวงจร เป็น Excellence Center ในเรื่องของด้านการแพทย์
แล้วก็เป็น Medical Tourism Wellness Health Complex
นี่คือ กำหนดเป้าหมาย
ค่ะ
แปลงนี้อยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าดูจากนี้นี่คือสยาม CU Contemporary Park อันนี้บล็อก34ตรงนี้
จุฬา100 ปีเหรอ อ๋อนี่ที่เขาเรียกว่าหมอน34นะพี่โอ
ใช่อันนี้คือบรรทัดทองครับ นี่เวิ้งบรรทัดทองออกไปทางนี้ พระราม4
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ
นะฮะพระราม1อยู่นี่
อันนี้ที่อยู่ด้านหลังอ่ะด้านหลัง
ด้านหลังนี่บรรทัดทองบล็อกนี้ครับ ก่อนถึงหัวมุมเวิ้งหัวมุมตรงนี้
ค่ะ
นะครับพื้นที่อยู่ตรงนี้แหละครับ พื้นที่ตรงนี้ เปิดเป็นการทั่วไปมาตั้งแต่นู้นปี64เปิดให้สัญญาเช่าอย่างน้อย30 ปี
30 ปีเอกชน
คนที่จะเสนอเงื่อนไขสร้างทั้งหมดและคืนสิทธิ์ให้จุฬาเมื่อครบ30ปี
ค่ะ
เดิมทีเอกชนมองว่าไม่คุ้ม ใครไม่คุ้มเสนอเกิน30ปีก็ได้
ก็ต้องมีตัวเลขไปให้เขาด้วยนะ
เกณฑ์การใช้คะแนนตัดสิน
ด้านเทคนิค35ผลประโยชน์ตอบแทน65
เรามาดูการให้คะแนน นี่คือเงื่อนไขของการให้คะแนนตามเอกสาร เขาให้แนวคิดเรื่องภาพรวมทั้งหมดหมายถึงแปลน
อ๋อค่ะ
10 คะแนน
ค่ะ
แนวทางการพัฒนาเป็น Smart Hospital
ศูนย์การแพทย์ Excellence Center รวมถึง Innovation ให้ 20 คะแนน
20 คะแนน แผนการเงินแหล่งเงินเนี่ยให้
แผนการเงินแหล่งเงิน 5 คะแนน
พิจารณาข้อเสนอเทคนิคคือผลประโยชน์ตอบแทนน่ะ ให้ถึง
65
แสดงว่าเน้นในเรื่องของผลตอบแทน
เยอะน้ำหนักเยอะ
มากกว่าคอนเซปต์นี้
คือด้านเทคนิครวมเนี่ย35 คะแนนพี่โอคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าหากผลตอบแทนถึง65 คะแนน
แปลความง่ายๆไผเสนอผลตอบแทนที่ดีกว่า ในอัตราที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรับได้ ชนะไปเลยเพราะคุณได้65คะแนน
ใช่ใช่ใช่
นะ พื้นที่อันนี้มหาวิทยาลัยในเมืองไทย ที่มีรายได้จากงบดุลที่เราหามาได้
ค่ะ
ไม่ดลหมื่นกว่าล้านม.สงขลานครินทร์ได้รับงบอุดหนุนนะ 6,500 จุฬาได้ 5,500 แสดงว่ามีเงินของตัวเองเยอะ
ค่ะ
แล้วไอ้โครงการเนี้ยเขาเป็นยังไง เขากำหนดเงื่อนไขในการประมูลในราคาที่ได้ไว้ดังนี้ครับ มาดูกราฟิกต่อไปอันนี้คือราคาที่จะได้ครับ ราคานะปีที่1 ถึงปีที่ 3
ผลตอบแทนผล 74 ล้านบาทต่อปี
ต้องไม่ต่ำกว่า
ไม่ต่ำกว่าค่ะ
ปีที่4ถึงปีที่6
81 ล้านต่อปี
ปีที่7ถึง 9ปีที่10ถึงปีที่ 12 ปีที่13ถึง15
89 ล้าน 98 ล้านบาทต่อปี 108 ล้านบาท
หลังจากนั้นก็ค่อยๆขึ้นมาเป็นขยักเป็น119เป็น131 144สูงสุดที่
174 ล้านบาทต่อปีค่ะ
30 ปีต้องเสนอผลตอบแทนให้จุฬาลงกรณ์ไม่น้อยกว่า
3,528 ล้านบาท
ในกรณีที่เสนอเวลามากกว่า30 ปี
ค่ะ
ค่าตอบแทนในปีที่1ถึงปี30ต้องไม่ต่ำกว่าจำนวนที่กำหนดเนี่ย และเสนอไป
ที่เหลือจะเสนอเท่าไหร่ก็ว่าไป
มากกว่า ใช่เอาละพอเรารู้พื้นที่เป็นแบบนี้แล้วตอนนี้ใครสนใจ
ค่ะ
เขาแข่งกันที่เนี่ย4คนเนี่ย
มาดู
กลุ่มแรกที่เสนอเงื่อนไขไปทั้งหมดที่จะพัฒนามีเอกชนเสนอไปทั้งหมด5รายแต่เจ้าของจริงๆมี4ราย
ค่ะ 5 รายรายแรกธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือ
1
THG
กับอีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่ง
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือธนบุรีบำรุงเมืองเขาแยกกัน
มีเจ้าของคนเดียวกันคือ
คุณหมอบุญวนาสิน
หรือ THG ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ป เสนอไป2บริษัท แสดงว่าสนใจมากๆกลุ่มต่อมาที่สนใจจะพัฒนาพื้นที่แปลง34เนื้อที่12ไร่
ค่ะ TCC Asset ในเครือ TCC Group ของคุณเจริญสิริวัฒนภักดี
TCC Asset ก็คือกลุ่มที่พัฒนา บางกอกหรือว่าวันแบงคอก
เส้นนั้นเส้นพระรามสี่ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
คือกลุ่ม property ของคุณเจริญสิริวัฒนภักดีที่ปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
น้องยอดดูแลนั่นแหละ
ดูแลอยู่
ต่อมากลุ่มบริษัทที่สนใจจะพัฒนาพื้นที่แปลง34 12 ไร่เนี่ย
Magnolia Quality Development เครือเจริญโภคภัณฑ์
ตอนนี้มีคุณทิพาพรเจียรวนนท์เป็นผู้บริหาร
MQDC
MQDC ตรงนี้อยู่ครับ
ค่ะ
กลุ่มต่อมาที่สนใจจะพัฒนาพื้นที่ 12 ไร่ ย่านบรรทัดทอง
กลุ่มโรงพยาบาลบางประกอบ 9 International แพทย์หญิงเจเรียงจันทรกมล รองศาสตราจารย์พิทยาจันทรกมลค่ะ
และ คือกลุ่มโรงพยาบาลบางประกอบ 9 อินเตอร์เนชั่นแนลครับนี่คือกลุ่มที่สนใจจะอยากได้ที่ดินแปลงนี้ใครจะได้ล่ะ อันนี้แหละน่าสนใจ ทำเลทองฝังเพชรบริเวณนี้ ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ หายากมากๆแล้ว
ค่ะ
ในใจกลางเมือง ว่ากันว่าทำเลทองเนี้ยทำไมเขาถึงสนใจ พื้นที่แปลงใหญ่ที่ซื้อขายกันในปัจจุบัน ย่านพระรามหนึ่งเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่อาคารสำนักงานโรงแรมเต็มพื้นที่หมดแล้ว ราคาต่อตารางวาเท่าไหร่นะ
2 ล้านบาทค่ะฉันอ่านไม่ผิดนะคะตารางวาเท่าแมวดิ้นตายเนี่ยพี่โอ2 ล้าน เนี่ยตลาดประมาณสักเนี่ยหกพื้นที่ตรงเนี้ย
เนี่ย 2 ล้านบาทครับแต่หาที่ดินไม่ได้แล้ว มันมีอยู่ที่ที่เขาจะยกก็คือที่แปลงเนี้ยครับ
หมอน34 12 ไร่
เอาต่อมาพ้นจากที่ดินอันนี้คือพระรามหนึ่งนะพระรามหนึ่งคือตัดสนามศุภชลาศัยยาวปูนไปผ่านพารากอนไป
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อีกเส้นหนึ่ง ฝั่งตรงข้าม ซีกกลับมาพระรามสี่จากหัวลำโพง
พระรามสี่
เลื้อยมาถึงคลองเตย พระรามสี่พื้นที่
ไม่น่าจะ
ต่อตารางวาตอนนี้
1.5 ล้านบาทต่อตารางวาค่ะ น้อยกว่าเมื่อกี้500,000
น้อยกว่าเมื่อกี้500,000แต่ไม่มีที่แล้ว ไม่มีสักแปลงหนึ่งยกเว้น หนึ่งคือหัวลำโพงคอมเพล็กซ์
ใช่ใช่
สองแปลง34ที่อยู่ตรงเนี้ยบล็อก34เนี่ย
ใช่ ก็ด้านบนติดพระรามสี่ด้านล่างติดพระรามหนึ่ง
ใช่ต่อมาอีกแปลงหนึ่ง ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ตรงนี้คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตรงนี้คือ
ค่ะ
ย่านสามย่านมิตรทาวน์บล็อกตรงนี้จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกแปลงหนึ่ง
สามย่านมิตรทาวน์
ที่เหลือ
ไม่
ไม่มีแล้ว
มีละ
เพราะฉะนั้นทำเลทองฝังเพชร
ค่ะ
จุฬาต้องการพัฒนาให้เป็น mixed use เชื่อมต่อกับจามจุรีสแควร์ สามย่านมิตรทาวน์
ฝั่งตรงข้ามมิตรทาวน์
เห็นนะ1,500,000 บาทต่อ
ตารางวา
ตารางวาอ่ะทำเลทองที่ไหนอีกตอนนี้มีอีกไหม บรรทัดทองนี่ก็เป็นพื้นที่ทำเลทองอีกเหมือนกัน เพราะมันเป็นแปลงเดียวที่สามารถเชื่อมต่อ
ค่ะ
จุฬาต้องการยกระดับและพัฒนาพื้นที่ให้เป็น smart city ทั้งหมดภายในปี 2580 ถึงตอนนี้จุฬาทำอะไร ทุบตึกเก่าย่านนั้นหมดยกแผงไปแล้ว
ตรงบรรทัดทองนั่นแหละที่คุณผู้ชมเห็นสมัยก่อน
ใช่ แล้วถ้าใครได้พื้นที่นี้ไป
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าได้ไข่แดง ในทำเลทองฝังเพชร
อืม
ไปสร้างรายได้และผลตอบแทนให้เกิดขึ้นในอนาคตครับ
อืมค่ะนี่
ผมพามาดูนี่
ค่ะ
ก่อนจบ คุณคิดว่าในพื้นที่เหล่านี้ ย่านนี้ทั้งหมด ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่กำลังเปิดอยู่เนี่ย ใครคือผู้ครอบครองสูงสุด นี่คือรายนามของหน่วยงานและองค์กร ที่เป็นผู้ เช่าพื้นที่และพัฒนาพื้นที่ รอบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ทั้งหมด
ค่ะ
เอาแปลงแรกก่อน
เอาแปลงแรกนี่
อยู่ในสยามสแควร์
Stadium One The Sport Society สัมปทานเช่า7ปีสิ้นสุดปี66
นี่พื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่อีกหนึ่งแปลงที่จะแข่งกันดุเดือดที่สุดในอนาคต
นี่ก็คือปีหน้าแล้วนะ
ใช่
หมดปีหน้าแล้วนะ Stadium One
พื้นที่ต่อมา
พื้นที่ต่อมาคืออันที่ 2นะพี่โอนะ
นะ ครับ
มาบุญครอง พัฒนาโดย MBK Group สัญญาเช่า20ปีก็คือ56ถึง76
นี่พื้นที่ตรงนี้ จะหมด
ปี 676
ปี 76 มาบนคลองพื้นที่ที่3
บล็อก A โรงหนังสกาล่าโดยเซ็นทรัลพัฒนาสัมปทานเช่า30ปี
อันนี้ ประมูลไปแล้ว
ค่ะ
พื้นที่ที่4
ลีโดโรงหนังลีโดของเครือ Apex เนี่ยพัฒนาโดยลีโด ร่วมกับ Love East
สัญญา เช่า5 ปีสิ้นสุดปี 6 เหมือนกัน
อันนี้กับ Stadium One จะหมดพร้อมกัน
พื้นที่ที่5
Center Point of Siam Square พื้นที่รูปตัว T นะคะ
โน่นเซ็นเตอร์พอยต์ตรงนั้นแหละครับ
ทิพพัฒนาอาเขตค่ะ
สยามนั่นแหละครับ พื้นที่ที่6ก็คือโรงแรมโนโวเทล
Novotel นะคะอันนี้ก็เป็นหุ้นส่วนคือ
บริษัทแอคคอร์
คุณ แอคคอร์โฮเทล นะคะคุณ
ในนามของคุณจิติมาศเกตวรวิทย์
จิติมาศเกตวรวิทย์
อันนี้เหลือเวลาอีก13 ปี
สิ้นสุดปี 77 คุณผู้ชม
พื้นที่ต่อไปพื้นที่ที่7
พื้นที่ที่ 7 นะคะดราก้อนทาวน์ค่ะอันนี้ติดกับ
จุฬา100 ปี
ถนนจุฬา100 ปีพัฒนาโดยรวมนครก่อสร้าง
พื้นที่ต่อมา แอมพาร์คจุฬา
I am Park จุฬานะคะกันนี้ก็ถัดจาก100 ปีจุฬาเช่นเดียวกัน
อันนี้แกรนด์ยูนิแลนด์เขา
เช่า 30 ปี
เช่า 30 ปีไปสิ้นสุดโน่นปี 86โน่น
86
พื้นที่ที่9
U Center หอพักนะคะ
อยู่ตรงนี้ยูเซ็นเตอร์อยู่แถวแถว
อยู่ห ลังสามย่าน
หลังสามย่าน
พัฒนาโดยบริษัทพานุรุตพัฒนาแล้วก็ร่วมลงทุนกับพื้นที่ของ PMCU ก็คือเป็น ที่ พื้นที่พัฒนาเชิงพาณิชย์ของจุฬาที่เขาตั้งขึ้นมาเป็นหน่วยงาน
ครับและพื้นที่อีกแปลงหนึ่งที่ประมูลไปแล้วพื้นที่ที่10
สามย่านมิตรทาวน์ค่ะนี่แน่นอนนะคะถูกพัฒนาโดย TCC Group นะคะสัญญาเช่า30 ปีสิ้นสุดปี 80
เห็นนะเพราะฉะนั้นพื้นที่ทำเลทองฝังเพชรในย่าน พระรามสี่ยาวเฟื้อยไปจนถึงคลองเตย จะเป็นแปลงใหญ่ที่สุดที่ใครได้เข้าไปก็คือครอบครองไข่แดงในเชิงของการพัฒนาพื้นที่การพาณิชย์
ใช่ค่ะ
กับอีกซีกหนึ่งคือพระรามหนึ่ง ใครได้ไปก็จะเป็นพื้นที่ทำเลทองฝังเพชร
ย่านช้อปปิ้ง
เชื่อมต่อจากพระรามหนึ่ง
ค่ะ
ยาวไปถึงราชประสงค์
ใช่
เนี่ยเป็นทำเลทองฝังเพชร
ค่ะ
ใครได้ไปไม่รู้แต่เราตื่นตาตื่นใจครับ
เราติดตามกันนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการฐานทอล์กแล้วนะคะคุณบักบั่นดิฉันวิลาสินีพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ